สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ NADZ Lifestyle ครับผม นี่อยู่กับผมเหมือนเดิมเจฟนะครับ NADZ Lifestyle ครับผมนี่คือรายการใหม่นะครับที่จะพาทุกคนนะครับมารู้จักกับสินค้าที่เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของทุกเพศทุกวัยนั่นเองนะครับไม่ได้จำกัดอยู่แค่คำว่าคุณต้องเป็นเกมเมอร์เท่านั้นนะฮะถึงจะเหมาะสมกับสินค้าชิ้นนี้นะครับเพราะว่าสินค้าชิ้นนี้ที่เราจะมาแนะนำเนี่ยเหมาะสมมากๆกับสถานการณ์ในช่วงนี้ครับเนื่องจากช่วงนี้เราก็มีโควิดระบาดถูกต้องไหมฮะก่อนหน้านี้เรามี พี เอ็ม สองจุดห้า ครับถัดมาเจอโควิดซัดกลับต่ออีกทีบอกเลยว่าเดือดร้อนไปหมดนะฮะทุกๆคนผมเชื่อว่าช่วงนี้เป็นช่วงยากลำบากอ่ะขอให้ทุกคนผ่านพ้นมันไปได้นะครับวันนี้ครับสินค้าที่ผมจะมาให้ได้รู้จักกันจะเป็นสินค้าที่เป็นตัวช่วยให้ปัญหาเหล่านี้หมดไปได้อย่างดีเลยนะครับมาเราเจอกันเลยดีกว่าครับตัวตัวจริงนะครับกับนี่ครับผมหน้ากาก LG PuriCare นะครับอ่าตัวนี้เลยนะครับผมต้องบอกก่อนเลยว่าสินค้าชิ้นนี้ผมยังไม่เคย unbox มาก่อนยังไม่เคยใช้งานมาก่อนเลยนะครับเพราะนี่คือหน้ากากอนามัย LG PuriCare นะครับ Wearable Air Purify นั่นเองนะครับอย่างแรกเลยนะครับ box set ภายนอกนะครับนี่เขาชูโรงมากครับอย่างที่ผมบอกไปปัจจัยเรื่องหน้ากากอนามัยที่เป็นมลพิษนะครับผมเพราะฉะนั้นเขาเลยทำกล่องเนี่ยเป็นแบบ Eco Friendly ด้วยก็คือกล่องเขาเนี่ยจะไม่ได้มีสีสันอะไรที่ต้องย้อมตัวกล่องทำให้ตัวกล่องเนี่ยสามารถไปรีไซเคิลไป reuse นะครับหรือทำลายได้ง่ายมากๆนะครับเปิดมาปุ๊บอย่างแรกเลยนะครับเขาก็จะเป็นการบอกว่า packaging ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวผมให้กล้องดูนิดหนึ่งนะครับ packaging ตัวนี้เป็น Eco Friendly นะครับนี่เขาอธิบายให้ครบถ้วนเลยนะครับอ่ะใครที่เป็นสาย Eco Friendly รู้กันดีอยู่แล้วโอเคเปิดมานะครับฝาตัวนี้เราจะเจอกับชิ้นแรกเลยครับคือเจ้าหน้ากากอนามัย LG PuriCare นั่นเองนะครับนี่เดี๋ยวผมเอาออกมาให้ดูเลยนะฮะนี่นะครับผมโอ้โหหน้ากากครับผม LG PuriCare มีหน้าตาแบบนี้นั่นเองนะครับหน้าตาเขาเนี่ยก็บอกเลยว่าปัจจัยภายนอกคือมินิมอลไปเลยครับผมมินิมอลไปเลยนะครับง่ายๆเลยไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับนี่แล้วก็ด้านหลังก็เป็นรายละเอียดอื่นๆซึ่งเดี๋ยวผมมาอธิบายให้ฟังกันว่าจะใช้งานยังไงนะครับอ่ะอย่างที่สองครับจะเป็นตัวฐานครับซึ่งตัวฐานตัวนี้เราเก็บไว้นะฮะคุณลูกค้ามันไม่ได้ทำหน้าที่แค่อยู่ในแพ็กเกจแต่มันทำหน้าที่เป็นแท่นวางได้ด้วยครับนี่เราสามารถจะวางลงไปได้เลยสมมุติคุณใช้งานที่บ้านคุณชาร์จก็เสียบชาร์จเสร็จคุณก็วางบนฐานเรียกได้ง่ายๆว่าเหมือน stand ของมันนั่นเองนะครับโอเคส่วนปัจจัยอื่นๆนะครับก็จะมีคู่มือครับแล้วก็มี warranty card เนี่ยตัวนี้ก็เป็น warranty card หรือใบประกันนั่นเองคุณลูกค้าก็ใส่รายละเอียดแล้วก็ส่งไปตามที่อยู่ของเขาได้เลยตรงนี้นะครับผมถัดมาครับผมตัวนี้เป็น warranty card ที่เป็นรายละเอียดเพิ่มเติมครับอ่ะก็ดูได้เลยนะฮะมีสองใบนะครับแล้วก็มาถึงตัวคู่มือครับผม Owner Manual นะครับผม Wearable แมสตัวนี้นะครับนี่นะครับรายละเอียดภายในนะฮะก็จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวข้องกับ component ต่างๆ ก็คือตัวอุปกรณ์ต่างๆ ที่อยู่ในชุดนี้นั่นเองนะครับ ถัดมาครับผมซองตัวนี้ครับ มันคือ face guard ครับ หรือตัวซิลิโคนรองหน้ากากนั่นเองนะฮะ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆ เดี๋ยวผมมาอธิบายเพิ่มเติมให้ทราบกันเลยว่ามันจะต้องไปแปะตรงไหนใช้งานยังไงนะฮะ แล้วก็ถัดมาอีกครับ จะเจอกับเจ้าแท่งนี้ครับ มันคือตัว head strap ครับ หรือก็คือสายรัดตัวหน้ากากเข้ากับศีรษะของเรานั่นเองนะฮะ มาครับต่อเนื่องครับ และนี่ครับกระเป๋าพกพาครับที่ผมบอกเลยว่าเฮ้ยผมชอบตัวนี้มากๆ เพราะว่าตัวกระเป๋าเนี่ยเขาจะเป็นผิวแบบเหมือนกำมะหยี่นะฮะ แล้วก็คุณภาพถือว่าดีมากเลย ซึ่งเราสามารถเอาหน้ากากอนามัยของเรานะฮะ เก็บแล้วก็ใส่ตัวนี้แล้วก็พกพาไปไหนไปไหนได้เลยอย่างอิสระนะครับ มีอีกครับอีกหนึ่งอย่างก็คือสายชาร์จนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นหัวแบบ ยู เอส บี Type C นะครับ ยู เอส บี Type C นะ ก็เสียบชาร์จกับหม้อแปลงทั่วๆไปได้เลยนะครับ ยังฮะยังมีอีกนะครับ เหลืออีก สอง อย่าง อย่างแรกเลยก็คือตัวนี้ครับ เจ้าหน้าตาแบบนี้นะฮะ คือแผ่นกรองครับ ซึ่งตัวนี้สำคัญมากๆ ตัวนี้คือฟิลเตอร์กรองอากาศนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำให้เราหายใจได้อย่างดีที่สุดครับ และอย่างสุดท้ายครับ ภายในกล่องตัวนี้ครับผม อ่า คืออะไรฮะ มันคือตัวแผ่นกรองอากาศเช่นเดียวกัน แต่มันจะทำหน้าที่คนละอย่างกันนะฮะ จะหน้าตาคล้ายๆแบบนี้ครับ นี่หน้าตามินิมอลแบบนี้เลยนะฮะ ตัวแผ่นกรองอากาศนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมมาอธิบายเพิ่มเติมให้ทราบกัน ว่ามันต้องอยู่ตรงไหนและทำหน้าที่อะไรครับ ทีนี้ครับผมเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเจ้า LG PuriCare เนี่ยมันจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยครับผมเราเอาตัวหน้ากากมาก่อนเลยฮะ หน้ากากตัวนี้นะครับ หน้าตามันเนี่ยง่ายๆเลยไม่มีอะไรมาก เราดึงตัวหูนะครับผมออกด้านข้างก่อน อ่า ตัวหูตรงนี้สามารถที่จะปรับสายได้อิสระนะครับ นี่เขาจะมีตัวล็อกอยู่นะครับ เราก็ดึงตัวล็อกออกได้เลยอ่ะ ใครอยากให้ยาวยังไงกระชับใบหน้ายังไงอันนี้ตามใจได้เลยนะครับ อันนี้แล้วแต่ใบหน้าของคุณลูกค้าได้เลยนะครับ ช่องภายในนี้นะครับ จะค่อนข้างดูเรียบง่ายเลยครับ แต่เขาจะมีซ่อนช่องต่างๆไว้อย่างแรกเลยนะครับ คือช่องด้านข้างตรงนี้นะครับ ซ้ายขวาที่เป็นรูๆตรงนี้คือช่องพัดลมครับ พัดลมเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นตัวนำอากาศเข้ามานะฮะ ซึ่งอากาศนั้นจะผ่านตัวฟิลเตอร์ที่เราจะต้องใส่อยู่ในช่องด้านข้างตรงนี้นะครับ คุณลูกค้าแกะตรงนี้ออกมาได้เลยแค่แกรกเดียวง่ายๆเลยครับ มันก็จะเปิดช่องออกมา อ่ะฟิลเตอร์ตัวนี้คือฟิลเตอร์ที่ทำหน้าที่เป็นตัวกรองอากาศผ่านพัดลมอย่างที่ผมบอกไปนะฮะครับผมและนี่คือวิธีการใส่ฟิลเตอร์นะครับ อย่างแรกเลยนะฮะก็เปิดฝาตรงนี้ออกมานะครับผมอ่าเป็นตะแกรงง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ เปิดฝาออกมานะครับผมแล้วเราก็หย่อนมันลงไปครับ หย่อนไปง่ายๆครับผม แต่ว่าแนะนำให้คุณลูกค้ากดลงไปนิดนึงนะฮะนี่ ถ้าเราแค่สอดลงไปเนี่ยมันจะรู้สึกเหมือนว่าเอ้ยทำไมมันไม่เข้า เราแค่กดมันลงไปเบาๆนะเบาๆ ทุกอย่างทำไม่ต้องหนักมือเลยนะครับ เบาๆเสร็จปุ๊บพอเรากดไปเราก็ปิดฝาครับ แค่นี้เองฮะ นี่แป๊กเสร็จปุ๊บเรียบร้อยครับ พร้อมใช้งานนะครับอ่าอันนี้เป็นขั้นตอนแรกนะครับ เราก็เรียบร้อยแล้วครับ กับขั้นตอนการใส่ฟิลเตอร์เข้าไปในพัดลมง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้ครับผมอย่างที่สองที่เราจะต้องทำครับ มันจะไม่ได้มีแค่อันเดียวถูกต้องไหมฮะเพราะเมื่อกี้ฟิลเตอร์เรามีแผ่นกรองอีกอันหนึ่งด้วยนะครับ ซึ่งเจ้าแผ่นกรองตัวนั้นนะครับ คือตัวซองเขียวตัวนี้นั่นเองนะครับ ที่บอกว่ามีให้ทั้งหมด สิบห้า แผ่นนะครับอ่าหน้าตาเหมือนลูกธนูแบบนี้นะครับผมอ่ะเราเอาเจ้าตัวนี้นะครับ วางลงไปตรงกลางของหน้ากากของเรานั่นเอง ซึ่งหน้ากากเนี่ยมันจะมีเป็นเหมือนเป็นจุดที่เป็นแท่งๆขึ้นมานะครับ จุดนี้คือตัวล็อกตัวหน้ากากนั่นเองนะฮะตัวล็อกตัวแผ่นกรองนะครับ เราก็วางเจ้าแผ่นกรองลงไปเลยครับ ผมแนะนำว่าให้วางที่ช่องหนึ่งก่อนนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวอีกช่องหนึ่งเนี่ยมันจะค่อนข้างง่ายขึ้นเองนะครับอ่าก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ครับอ่าแบบนี้เลยนะครับนี่ อันนี้ก็คือพร้อมแล้วนะฮะ แต่ว่ายังไม่จบครับ เราจะไม่ล็อกกันแค่นี้นะครับ เพราะเราจะต้องใช้ตัวนี้ครับผม ตัวยางรองบริเวณจมูกและปากของเราตรงนี้นั่นเองนะฮะ ตัวนี้มันจะมีเป็นเหมือน อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีนึงก่อน มันจะเป็นเหมือนเป็น magnet ครับ เป็น magnet เป็นเหล็กเล็ก ๆ ตรงนี้นะฮะ ตรงมุมๆ เราวางมาปุ๊บมันจะแปะเลยไปครับ อันนี้ง่าย ๆเลยครับ วางเสร็จปุ๊บได้ยินเสียงแกรกอ่า เรียบร้อยครับ อยู่ทรงแบบนี้นี่เองนะครับ นี่ อันนี้ก็คือพร้อมใช้งานแล้วนะฮะ ต้องบอกเลยว่าพร้อมใช้งานแล้ว ตรงนี้เราก็สามารถที่จะสวมใส่ได้เลยนะครับ เอานะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก่อนที่จะใส่จริงนะครับ จะมาให้เห็นกันเลยว่า Gen หนึ่ง Gen สอง แล้วก็หน้ากากธรรมดาเนี่ย แตกต่างยังไงกันบ้างนะฮะ มาเลยครับ ขอเบิกตัวครับผม เบิกตัว LG PuriCare Gen หนึ่ง นะครับ นี่ อันนี้คือ PuriCare Gen หนึ่ง นะฮะ ซึ่งหน้าตาเขาเนี่ย บอกเลยว่ามองปุ๊บก็รู้แหละว่ามันไม่เหมือนกันเลยนะครับ Gen หนึ่ง กับ Gen สอง นะฮะ แล้วก็ขอเบิกตัวครับ หน้ากากอนามัยที่เราใช้งานกันเป็นประจำกันอยู่แล้วนะฮะ ก็คืออันนี้นั่นเองนะครับ นี่เดี๋ยวผม นี่ครับคือโฉมหน้าของ สาม หน้ากากที่วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบให้ดูกันนะฮะ เอาเรื่องของปัจจัยภายนอกกันก่อนนะฮะ ปัจจัยภายนอกของ Gen หนึ่ง ถ้าเทียบกับ Gen สอง หลักๆเลยนะครับ คือความมินิมอลครับ ซึ่งบอกเลยว่าบางคนอาจจะไม่สำคัญแต่บางคนสำคัญมากนะฮะ เพราะว่าความมินิมอลเนี่ยมันเขาเรียกว่าความน้อยแต่มากครับ ความเรียบแต่หรูนะฮะ ซึ่ง Gen สอง เนี่ยเขาจะชูโรงเรื่องนี้มากนะครับ สังเกตก็คือ plate ด้านหน้าเนี่ยจะไม่มีอะไรมากวนใจเลยครับ จะเป็นเหมือนพลาสติกแผ่นเดียวง่ายๆเลยนะฮะ ซึ่งการเป็นพลาสติกแผ่นเดียวเนี่ยข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือมันป้องกันเรื่องของอ่าลมรั่วได้ดีนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีส่วนเว้าส่วนโค้งก็คือจบในอันเดียวปื๊ดกันหน้าเราแบบนั้นเลยนะครับ ส่วนตัว Gen หนึ่ง ก็จะมีเรื่องของดีไซน์ที่เป็นแบบปูดออกมานะครับ ให้เห็นเป็นเหมือนกับว่าเป็นพัดลมหน่อยนะครับ โอเค ส่วนด้านหลังเอาจริงๆ เรื่องภายในเนี่ยผมมองว่าเหมือนกันนะฮะ ไม่ค่อยแตกต่างนะครับ ปัจจัยตรงนี้ ส่วนถ้าหากเราเทียบกับหน้ากากอนามัยทั่วๆไปนะครับ ก็แน่นอนครับ อันนี้ต่างกันแบบสุดขั้วนะครับ เพราะว่าหน้ากากอนามัยทั่วๆไปมันก็จะเป็นผ้าแบบปกตินะครับ ที่ก็ยืดหยุ่น แต่ว่าความยืดหยุ่นตรงนี้ก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย ข้อเสียคืออาจจะทำให้เกิดลมรั่วได้ง่ายนะครับ โดยเฉพาะถ้าเราไม่ปิดตัวแผงลวดดีๆเนี่ย บางทีหายใจไปอย่างที่บอกเกิดฟงเกิดฝ้านะครับ ทีนี้เรามาดูกันที่ด้านในดีกว่า feeling ครับ เวลาใส่เนี่ยเป็นยังไงนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ผมจะถอดหน้ากากตัวนี้แล้วเราจะลองหน้ากาก Gen สอง ตัวนี้เลยนะครับ กับ LG PuriCare นะครับ มาเลยนะฮะ โอเค การใส่ครับก็เหมือนกับหน้ากากอนามัยทั่วไปแหละ อันนี้ไม่น่าต้องมีอะไรต้องบอกกันนะฮะ เราก็ลองเข้ามาที่หูของเราอย่างนี้ได้เลย แล้วก็สวมมันเข้ามาครับ นี่นะฮะ แล้วก็ปรับสายครับ แล้วก็ดึงตรงนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นตัวดึงเพื่อให้มันกระชับใบหน้านะครับ แล้วก็ดึงได้เลยนะครับ สังเกตไหมครับว่าเสียงผมมันจะเปลี่ยนไปนิดนึง เนื่องจากเมื่อกี้เนี่ยผมยังไม่เปิด พอผมกดเปิดปุ๊บ เสียงผมมันจะเปลี่ยนไป เพราะว่าอะไรครับ หน้ากาก LG PuriCare Gen สอง ตัวนี้เนี่ยเขามีไมโครโฟนครับ สังเกตไหมฮะ ผมไม่แน่ใจว่ากล้องจะได้ยินเสียงผมเปลี่ยนไปหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้ผมรู้สึกได้เลยว่าเสียงผมอะมันเปลี่ยนไปพอสมควรนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นหนึ่งในฟีเจอร์เด็ดที่ Gen สอง เท่านั้นที่มีนะฮะ ทีนี้อย่างที่สองครับที่จะมาพูดถึงว่า Gen สอง ดีกว่า Gen แรกยังไงนะฮะ นั่นก็คือเรื่องของอากาศหายใจ คือจะบอกว่าตอนนี้ผมเซอร์ไพรส์มาก ผมไม่รู้จะบรรยายความรู้สึกนี้ยังไง มันเย็นสบายมากนะครับ อันนี้โหมันบรรยายยากมากจริงๆ แต่มันเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆนะครับ เพราะอากาศในนี้เนี่ยมันถูกผ่านตัวกรองนะครับ อย่างที่บอกคือกรองจากพัดลม แล้วก็กรองจากฟิลเตอร์ตรงกลางนะครับ เพราะอากาศในนี้มันบริสุทธิ์จริง แล้วมันรู้สึกได้จริง บวกกับนะครับเรื่องของพัดลมที่เขาทำหน้าที่เป็นตัวดูดอากาศภายนอกเข้ามาข้างในนะฮะ มันเลยมีความรู้สึกเย็นๆครับ มันเย็นๆวูบวาบแล้วก็บริสุทธิ์ ข้อแตกต่างกับตัว Gen แรก คือ Gen แรกเนี่ยเราจะต้องปรับพัดลมเองครับคุณลูกค้า พัดลมเขาจะมี สาม ระดับครับ โดยที่ตัวผู้ใช้งานต้องเป็นคนปรับเอง Gen สอง เขาก็เลยจัดให้โดยที่เขาเป็นเซ็นเซอร์ครับ เขาจะวัดจากการหายใจครับ สมมุติคุณลูกค้าหายใจเฮือกหนักๆนะฮะ อย่างเช่นเราวิ่งอยู่แล้วกัน เราวิ่งออกกำลังกาย เราซิทอัพหรือเราอะไรก็ตามเนี่ย ตัวพัดลมเขาก็จะทำงานเร็วขึ้นครับ เพื่อเอาอากาศเข้ามาให้เยอะที่สุด เพื่อให้เราสะดวกสบายที่สุดนั่นเอง แล้วก็เสียงครับคุณลูกค้า ผมบอกเลยว่าใครที่กังวลว่าเฮ้ย ถ้าเราใส่ใส่ไปแล้วแบบเสียงพัดลมมันจะดังเกินไปหรือเปล่า มีเสียงวืดวาดอะไรอย่างนี้ ผมบอกเลยว่าไม่น่ามีปัญหาแน่นอน เพราะว่าตอนนี้จากที่ผมใช้เนี่ย ผมไม่ค่อยได้ยินเสียงพัดลมเลยนะครับ คือมันมันเรารู้สึกได้ว่ามันมีพัดลมทำงานอยู่ แต่มันไม่ได้ดังจนรู้สึกรบกวนสมาธิเรานะฮะ เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ใน environment ที่ค่อนข้างเงียบนะครับ ปัจจัยเรื่องเสียงพัดลมดังเนี่ยตัดไปได้เลยนะครับ ไม่มีแน่นอนนะฮะ ส่วนถ้าใครที่วิ่งอยู่อยู่แล้ว อันนั้นก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วถูกต้องไหมฮะ เพราะมันเป็นการออกกำลังกายอยู่แล้วนะครับ อ่าทีนี้อีกหนึ่งอย่างที่โอ้โหผมอยากจะไปกราบเท้า แอล จี เหลือเกินนะครับ นั่นก็คือมันไม่มีฝ้าขึ้นที่แว่นแล้วครับคุณลูกค้าในที่สุดผมก็สามารถขจัดปัญหานี้ไปได้นะฮะอ่ะนี่คือฟีเจอร์เด็ดนะครับที่อยู่ใน Gen สอง ตัวนี้ที่แตกต่างกับ Gen หนึ่ง อย่างสิ้นเชิงนะครับ อย่างที่บอกไปนี่คือความรู้สึกของผมและการจากการใช้งาน LG PuriCare Gen สอง ตัวนี้นะครับ ใครที่ใช้งาน Gen หนึ่ง อยู่แล้ว ผมอยากให้มีโอกาสได้ลอง Gen สอง จริงๆ เพราะว่าคุณจะรู้ได้เลยว่าปัญหาที่ผมบอกไปคือเรื่องของตัวดีไซน์ที่ฉูดฉาดนะครับนะฮะหรือว่าตัวปัจจัยเรื่องเสียงพัดลมดังอะไรแบบนี้ ลองดูครับ Gen สอง เนี่ยตอบโจทย์คุณแน่นอน และที่สำคัญที่สุดที่ผมชอบที่สุด และกันคือเรื่องของไมโครโฟน ผมรู้สึกได้เลยว่าเสียงอื้อๆเนี่ยมันลดลงไปอย่างมหาศาลมากๆนะครับ ตัวนี้ดีจริงๆนะฮะเอาละฮะแล้วก็สำหรับใครที่ฟังมาแล้วรู้สึกว่าสนใจเฮ้ยฉันต้องมีฉันต้องโดนนะฮะก็แน่นอนครับวันนี้ผมไม่ได้มาแค่ใส่ให้ดูอย่างเดียวแล้วก็มาบอกว่ามันดี แต่ตอนนี้ครับผม เอ็น เอ เอส ของเราเนี่ยมีนำมาวางจำหน่ายแล้วนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะสั่งซื้อได้เลยนะครับ สินค้าพร้อมส่งนะครับ โดยที่สามารถสั่งซื้อได้ไม่ว่าจะเป็นช่องทางนะฮะทางหน้าเว็บ เอ็น เอ เอส นะครับ กดเข้าไปกดสั่งซื้อ add ลง cart ได้เลย แล้วก็ชำระเงินนะครับ หรือจะเป็นช่องทาง LazMall นะครับ ก็คือ Lazada เอ็น เอ เอส นั่นเองนะครับ search ได้เลยคำว่า LG PuriCare ขึ้นมาให้พร้อมใช้งานเหมือนกันนะครับ หรือจะเป็นช่องทาง Line Shopping Mall ก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะ และช่องทาง K-Market นะครับ เราก็มีพร้อมจำหน่ายนะครับ ถามแบบเพื่อนๆที่ไม่ทราบแล้วกันว่าเฮ้ยแล้วฉันจะใช้ช่องทางไหนดี ให้พนักงานเราช่วยเหลือก็ได้ครับ เรายินดีให้บริการนะครับ เพียงทัก inbox เข้ามา เดี๋ยวพนักงานประสานงานแล้วก็เซิร์ฟคุณลูกค้าเองเลยนะฮะ ใครที่สั่งซื้อผ่าน เอ็น เอ เอส ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็ตาม เมื่อท่านสั่งซื้อเสร็จนะครับ ไปลงทะเบียนที่เว็บไซต์ แอล จี ดอท คอม นะครับผมลงทะเบียนผลิตภัณฑ์ เพื่อรับตัวฟิลเตอร์กรองอากาศข้างในนะครับ เพิ่มให้เลย สามสิบ แผ่นนะฮะ อย่าลืมนะครับ ต้องสั่งซื้อก่อนแล้วค่อยไปลงทะเบียนนะครับ เพื่อรับตัวฟิลเตอร์เพิ่มเติมนะครับ ผมจะได้ใช้ได้ยาวๆไปเลยนะฮะอ่ะสุดท้ายนี้หน้ากากตัวนี้ราคา หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมบอกเลยว่าอาจจะฟังดูว่าเฮ้ยพี่มันแพงจังเลยครับ หรือยังไงอย่างนั้น ผมบอกเลยว่าถ้าเรามองว่านี่คือหนึ่งในตัวช่วยที่ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น มันไม่แพงไปเลยครับ รวมถึงตัวเราดีขึ้นแล้ว โลกยังดีขึ้นด้วยนะฮะ เพราะว่าอันเดียวอยู่ยาวๆไปเลยครับผมตัวนี้นะฮะเขามีประกันให้ หนึ่ง ปีเต็มด้วยนะฮะสำหรับใครที่กังวลว่า แล้วถ้าใช้ไปเสียจะเกิดอะไรขึ้นครับ เสีย แอล จี เขารับผิดชอบครับ หนึ่ง ปีครับ อยู่ด้วยกันไปเลยครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนมาก ๆ นะครับ ที่อยู่ดูกันแล้วก็อย่าลืมนะครับ ใครที่สนใจ LG PuriCare Gen สอง ตัวนี้ Gen สอง นะฮะ สั่งซื้อได้เลยที่ช่องทางแนทต่าง ๆ นะครับ เข้าทางหน้าเพจก็ได้นะครับผมเรามีรายละเอียดลงไว้ให้ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ